โอเคครับ สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม LINE Rangers แล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา รีวิวเจ้าตัว แพ็กเกจใหม่ครับผม นี่ครับผม เป็นแพ็กเกจของฉลอง 7 ปีครับผม ก็จะมีแพ็กเกจอุปกรณ์ 599 บาทนะครับผมนี่ ก็จะมี รูบี้นะครับผม ใช้ขนนก 1 ชิ้นนะครับ 50 เพชรนะครับผม ได้ 50 เพชรนะ แล้วก็เคลียร์ภารกิจประจำวัน 1 ครั้งคือ 1 ภารกิจนะครับผม ก็ได้กระป๋อง Boost EXP 3 วัน แล้วก็ ตั๋วกาชา 5 ใบนะครับผม เล่นหอคอย 5 ครั้งนะครับผม 50 ขนนกครับผม แล้วก็คัมภีร์โบราณอีก 60 ครับผม เคลียร์ special stage ครับผม 5 ครั้ง เอ้ย 8 ครั้งครับผม นี่ได้เป็นหีบ ป้องกันเกียร์ฟรี 5 กล่องครับผม โอเค เล่น PVP 5 ครั้งครับ คัมภีร์โบราณ 60 ขนนก 100 ครับผม ผสมอุปกรณ์ 5 ครั้ง ได้หีบอาวุธ 6 ดาว 5 กล่องครับผม เหมือนกันเลยนะครับ ก็เคลียร์ stage หลัก 10 รอบนะครับผม 80 คัมภีร์โบราณ แล้วก็ 100 ขนนกครับผม เล่นโหมด PVP 10 ครั้งก็จะได้ หีบเครื่องแต่งกายครับผม 5 กล่องครับผม นี่ ล็อกอิน 5 วัน เอ้ย 5 ครั้ง 5 วันนั่นแหละครับผม ได้อุปกรณ์ 7 ดาวแน่นอนครับ แบบสุ่มนะครับผม ก็ตามนี้เลยครับ เป็นจะมีเซต เกียร์ลีโอนาร์ด เซตไอปีใหม่แล้วก็คริสต์มาสนะครับผม แล้วก็ล็อกอิน 7 วันได้ 50 ruby แล้วก็เขี้ยวมังกรอีก 50 นะครับ แล้วก็ กระป๋อง EXP 3 วันครับผม แล้วก็มาดูที่แพ็ก เกจเรนเจอร์ 7 ปีนะครับผม ก็นี่เลยก็จะได้พวกแสงมืดแล้วก็ตัว ฟรียอดนิยมครับผม แต่ถ้าได้เจ้าตัวมูลอวกาศตัวกันบินนี่ก็เกลือครับผม โคนี่นี่ก็เกลือนะ บาไฟก็เกลือนะครับ เฉพาะแสงมืดนะครับที่คุ้มนะครับ ย้ำแสงมืดที่คุ้มนะครับ ถ้าได้ตัวอื่นเป็นท่าธรรมดานี่ผมว่าเกลือนะ เพราะว่ามันสุ่มหาได้แบบ ถ้าตอนไหนก็ได้ครับผม โอเค ใช้ขนนก 1 ชิ้น 50 รูบี้ เคลียร์ภารกิจ 1 ภารกิจครับผม 150 ขนนกรวม 100 อีก 100 ขนนกครับผม เป็น 250 ขนนกนะ เคลียร์ stage หลัก 10 ครั้ง นี่ Booster EXP นะครับผม 3 วัน เคลียร์ special stage 10 ครั้งครับผม กบแดง8ดาว1ตัวครับผม เล่น PVP 10 ครั้ง 5 ใบตั๋ว สุ่มกาชาครับผม แล้วก็เคลียร์ stage จุติ 10 ครั้งได้ กบแดง8ดาว1ตัวครับผม แล้วก็ผสม Ranger 3 ครั้งก็จะได้ อุลตร้าเลโอนาร์ด8ดาว1ตัว login 3 ครั้ง อุลตร้าเลโอนาร์ด1ตัวนะครับผม เป็นกบนะ login 5 ครั้งก็จะได้เป็นแบบหีบ Ranger แบบสุ่ม ตาม โปสเตอร์ตรงนี้เลยนะครับผม โอเค แล้วก็อันสุดท้ายนี่ผมว่าคุ้มนะ login 7 ครั้งได้100 ruby กบชมพูนะ แล้วก็ booster EXP 3 วันเลยนะ แต่ผมมีแผนว่าจะเติม แพ็กเกียร์ครับผม แพ็กเกียร์ที่จะได้เกียร์7ดาวแน่นอน1ชิ้นครับผม เพราะว่าผมขาดเกียร์7ดาวนะ ดูดิ เกียร์ช่องกลาง เอ้ย ช่องโจมตีนี่มีเยอะนะ มีเยอะนะ 7ดาวนี่มีเยอะนะ แต่ตรงกลางนี่สิครับ กับตรง ช่องท้ายนี่โห มีแค่นี้เองนะครับผม แต่ก็ลุ้นนะ อยากได้ช่องกลางกับช่องท้ายครับผม แต่อยากได้ช่องกลางมากกว่านะ เอามาใช้ให้ เจ้าตัวอาม่าครับผม ไม่ก็เมลิโอดัสนะ โอเค ก็เดี๋ยวไปห้องทดลองสุ่มกบก่อนนะครับผม ได้อะไร โห ไม่คุ้มนะ กระดานแบบนี้ไม่คุ้มนะครับผม ต้องเป็นกบดำ3ตัวนะครับผม แล้วก็ กบแดงอีก3ตัว แล้วก็กบดำอีก1ตัว แล้วกบแดงอีก1ตัวครับผม ถึงจะคุ้ม กระดานเฉพาะกระดานในแร่ม่วงนะครับผม โอเค อย่างนี้ไม่คุ้มครับ ไม่สุ่มครับผม โอเค เดี๋ยวมาเล่น PVP กันเลยนะครับ แต่ข้อมูล โอเคครับ เมื่อกี้ไปโหลดข้อมูลมานิดหน่อยครับผม ก็อยู่ดีๆก็ขึ้นมานะ โอเค เดี๋ยวเราไป PVP กันต่อเลยนะครับผม โอเค PVP นี่มาดู โอ้โห โดนโจมตี3รอบเลยนะ แต่ก็คะแนนลดทีละ19นะ เป็นชาวต่างชาติทั้งหมดเลย โอเค เดี๋ยวเรามาตี PVP กัน สัก5รอบดูนะครับ ทีมนี้มาลองเลยครับผม ก็โอเค ใช้เป็นเซตหนืดเรนเจอร์ครับผม แล้วก็ ตัดแร่นะ โอเคครับ นี่ stun ไปเลยนะ ดูความสามารถของเห็ดนะ stun แบบสุดยอดนะ stun แบบสุดยอดเลย โอเค เดี๋ยวผมว่าจะสุ่มเจ้าตัว กล่องข้าวให้ได้นะครับผม คืออยากได้มากตอนนี้ เอามาใช้แทนเจ้าตัวหมอดูครับผม เอามาบัฟวิ่ง แล้วก็ความ combo ความสามารถ ไอ เนิร์ดเรนเจอร์ครับผม กันก๊อปด้วยนะ เป็น damage ไฟด้วยแหละ เพราะว่า damage ไฟผมมีแค่ตัวเดียวเองนะ เอามาใช้แทนเจ้าตัวหมอดูครับผม เจ้าตัวหมอดูนี่มันทำ max ยากครับผม แต่นี่ดูอัพอาร์มาขึ้นมาแล้วก็มันยืน นานนะ ยืนนาน แต่ทีมรอบข้างมันต้อง มีเกียร์ดีกว่านี้อีกนิดหน่อยครับผม ถึงจะแบบมีประสิทธิภาพได้แบบดีขึ้นมาครับผม โอเค ชนะไปหนึ่งทีมครับผม ก็ ชาวต่างชาตินะ โอเค เจอโคนี่มืดใหม่ครับผม เป็นตัวที่ป่วนดีนะตอนนี้ครับผม เพราะว่า ถ้าเกิดทำ max มันจะ stun 12 วิ แล้ว มันสร้างตู้สล็อตออกมาด้วยนะ แล้วอีกอย่างตู้สล็อตมันเดินได้ด้วย เดี๋ยวคอยดูมันปล่อยตู้สล็อตใส่เรา แล้วมัน stun เนี่ยเห็นปะ สุดยอดคือผมก็อยากได้นะ เอามา ป่วนช่วยคิงครับผม ดูดิ โอ้โห ใครมีก็เอามาใช้นะ เอามาใช้แทนคิงได้แบบ เหมือนเห็ดผสมเจ้าตัวคิงเลยนะ คือมันดี เอาตรงๆ คือมันดีทุกอย่างเลยนะครับผม ทั้งด้าน การป่วนแล้วก็การพายุด้วยนะครับผม ตัวเจ้าสล็อต ตู้สล็อตเนี่ยครับผม โอเค ตัวการบินเราทำงานได้ พอได้อยู่นะ โอเค ตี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  โอเคครับ ชนะไปอีกหนึ่งทีมครับผม ก็U75นะครับผม โอเค เดี๋ยวดูเกียร์ของเขาก่อนนะครับ เกียร์ฟรีนะ ไม่แปลกนะครับผม เกียร์ฟรีไม่แปลกนะ แล้วตัว damage เขาก็ไม่ค่อยจะมีด้วยนะ เขาน่าจะเน้นไปทางด้าน ความสามารถมากกว่านะ แต่ผมว่า มันต้องมีตัว damage ติดทีมด้วยนี่ โปรนะครับผม มีโคนี่มืดซะด้วย นี่แหละครับโปรไปยันตำนานเลยไหมล่ะ จะได้โดนแบนไปเลย ครับผม โอเค ไม่ต้องเสียเวลากับมันนะครับผม ก็ auto คูณ2ไปเลยนะ โอเค โอเคครับผม ก็แต้มฟรีนะครับผม คนไทยหรือเปล่าใช่เอ้าไม่ใช่เหรอ ปกติเจอคนไทยบ่อยมากกว่านะครับผม ใครทักมาอีกแล้วเนี่ย โอเค ทีมนี้ สู้ได้สู้ได้ครับสู้ได้ ทีมเราน่าจะครบเครื่องกว่านะ ของเขาไม่น่าจะมีตัวรีอ๋อมีด้วยรี skill โอเค เขามีคิงเหมือนกันนะแต่ว่า ตัวยืนเขาไม่ค่อยจะตัวหมายถึงว่าตัวชนเขาไม่มีนะแต่เขามีตัวอาม่าเป็นตัวยืนนะผม ตัว damage เขาก็ตัวคิงนะ แต่ผมว่าผมชนะได้นะเพราะว่าของผมนี่ครบทีมมากกว่านะ โอเคดูโหดู ดัส ดูดัสสตัน สุดยอดนะดัสสตันเนี่ย โอเค ยื้อไปเลยนะครับผม ยื้อไปเลย เดี๋ยวก็ดันออกไปได้นะ โอเค ไปแล้วครับโอ้โหดูเอเลน ดูเอเลนครับผม ดูเอาไว้นะผ่านเดือนของมันไปแล้ว ยังใช้ได้ดีนะครับผมเอเลนเนี่ย ความสามารถมันก็ยังติดดีด้วยนะ ดูนะดูนะโอ้โหมันยังยืนค้ำได้อยู่นะ โห คือลืนล่ะ จัดเลยครับผม สุดยอดสุดยอด โหแหลกแล้วนะ เริ่มแหลกแล้วครับเริ่มมีอาการกระตุกแล้วนะครับผม โอเคดันออกมาได้แล้วนะครับผม โอเค นี่แต่ ทีมเขาก็ดีนะแต่ว่าไม่มีตัวชนอะถ้ามีตัวชนแล้วก็ ตัว damage น้ำอีกนิดนึงก็น่าจะได้ดีอยู่นะ ก็น่าแบบจะพอแบกทีมป้องกันพอได้นะครับผม แต่ทีมประมาณนี้ก็ยังแบบ ยังสู้กับคนอื่นยังได้แต่ถ้ามีครบกว่านี้ผมว่าน่าจะสุดยอดกว่านี้ครับผม แต่ต้องดูเกียร์เขาก่อนนะครับว่าถ้าเกียร์ดีก็ ไม่แปลกนะผม เวล90ด้วยนะ นี่เป็นเกียร์แบบเก่านะครับผม นี่อันนี้ก็ดีนะแต่ไม่มีโหลด skill โอเค เกียร์ของอินุยาชะนะครับผมแล้วก็ อีเวนต์ ฮาโลวีนนะครับผมนี่เป็น นี่ของคริสต์มาสแล้วก็เซนเซย่านะครับผม ถือว่าเกียร์ก็ พอ ใช้ได้อยู่นะ โอเคไปเล่นอีกหนึ่งตาสุดท้ายกันเลยนะครับผม ตอนนี้คนไทยนะ คนนี้โอเค ตีได้ครับพอจะสู้ได้นะ ก็ทีมเราก็ไม่น้อยหน้าใครนะ โอเคครับ โอเค โอเค ไปเลยไปเลย ดูโห ดูเห็ดทำงานดีนะครับผม นี่สำหรับใครที่ไม่มีเกมมืดหรือว่า ตัวโคนี่ตู้สล็อตครับผมก็ เห็ดนี่แหละ ตัวแก้ปัญหาสำหรับทีมที่ยังสุ่มหาตัวมืดโคนี่ใหม่ไม่ได้ครับผม ฝั่งโอ้โห เห็นได้ชัดนะเมื่อกี้เอเลียน skill ติดดีนะ หมายถึงว่า มันติดนั่นแหละครับผม มันติด ร่างวิญญาณก็ ไปโดนฝั่งศัตรูแล้วก็ตายนะครับผม เป็น ความสามารถมันเป็นโอกาสแบบสุ่มนะผม สุ่มติดนะครับผม สุ่มติดความสามารถ แต่ก็ถือว่าติดดีนะ ติดดีอยู่นะ โอเค ดันออกไปแล้วครับผม ทีมเขาไม่ค่อยมีจะมี damage เท่าไหร่จะมี พูดซ้ำกันซะได้ ลิ้นพันนะผม ขอโทษครับผม โอเค ชนะไป 5 ทีมรวดเลยนะครับผม โอเค สุดยอดนะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับผมก็ มารีวิวแพ็คนะ เป็นแพ็คที่ ผมมองว่าก็ดีดีดีอยู่แล้วนะครับผม แพ็คแบบนี้มันดีอยู่แล้ว ไอ้แพ็คเกียร์นี่ผมชอบสุดเลยนะ ผมว่าจะเติมอยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวรับอันนี้ก่อน กบดำนะครับผม โอเคครับสำหรับใครที่ชอบ การรีวิวครั้งนี้ของผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ